ใครกำลังท้อดูไว้นะ หนุ่มมองไม่เห็น ขายของเลี้ยงชีพตัวเอง นายชัยชนะ กล้าหาญ หรือเต้ย วัย 23 ปี หนุ่มอุดรธานี ปัจจุบันอาศัยอยู่ห้องเช่า ถนนอดุลยเดช เขตเทศบาลนครอุดรธานี กว่า 5 ปีแล้วที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกของความมืด เต้ยเล่าว่ามีอาการผิดปกติทางสายตา ตอนอายุ 18 ส่วนพ่อแม่ก็เสียแล้ว ต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง ด้วยการนำเอาดอกกุหลาบมาขายเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง โดยจะเดินขายตามเส้นทางถนนประจักษ์ศิลปาคมเป็นประจำทุกวัน ซึ่งเป็นเส้นทางที่เขานั้นคุ้นชิน ทำให้คนที่พบเห็นต่างชื่นชมในความที่เขานั้นไม่ยอมแพ้เต้ยบอกว่าเขาต้องฝึกฝนตัวเองอยู่นาน และพยายามปรับตัวและเขาก็ทำสำเร็จ หันไปพึ่งประสาทสัมผัสอื่นๆมากขึ้น เช่น ฟังเสียง ดมกลิ่น และใช้มือจับหรือคลำสิ่งต่างๆ เพราะเขานั้นไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิด ถ้ายังอยากใช้ชีวิตอยู่ ก็อย่ายอมแพ้ ทำอะไรได้ก็ทำ ต้องปรับตัวสู้กับปัญหา แล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานเข้ามาดูแล แต่เขาเลือกเองที่จะใช้ชีวิตแบบนี้เองเต้ยยังบอกอีกว่าถึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็น แต่ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป แค่ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น การมองไม่เห็นมันเป็นแค่อุปสรรคหนึ่งที่ทำให้เราทำอะไรยากกว่าคนปกติ แต่ต้องเรียนรู้ที่จะต้องอยู่กับมัน เพราะเขานั้นต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าเช่าห้อง ค่ากินค่าอยู่ หากยอมแพ้แล้วชีวิตจะไปต่อได้อย่างไร ในเมื่อเขานั้นยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ใครที่กำลังท้อหรือหมดกำลังใจ อยากให้ดูเต้ยเป็นตัวอย่าง เพราะบางครั้งชีวิตของคนเรา เวลาที่เหนื่อยล้าที่สุดของคนเรา ก็คือชีวิตที่หมดกำลังใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก